ทุกวัน
ทุกวัน
เริ่มต้นจากอะไรดีคะง่ายๆ ให้ เอฟซี
ง่ายๆก็ส่วนใหญ่เมื่อก่อนก็วิ่งเหยาะๆแล้วก็ตอนหลังไม่ได้วิ่งต้องมาปั่นจักรยานแล้วก็วิ่งสายพาน
ทำตามด้วย ค่ะ วิ่งเหยาะๆ อ๋อ ค่ะ
นะ
กี่นาทีดีคะ
ก็อย่างต่ำวันหนึ่งชั่วโมง
โอ้ยชั่วโมงนึงเลยอะ
อ่าทำไมอ่ะ
หนูวิ่งสิบห้านาทีหนูก็เหนื่อยแล้วอะ
มันก็ต้องมีระเบียบสิบห้านาทีช่วยอะไรไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมคะ
เราขยับเข้ามาทริคทริคการขายรถกับเด็กตรงไหนก่อน
ไม่ได้
เข้าเข้าเรื่องเลยพอสุขภาพดีแล้ว
อ่า
ฝาก เอฟ ซี ค่ะ ที่จะมาเป็นลูกค้าของเราค่ะเจ๊
ของน้ำของน้ำของน้ำ
อ้าว ของน้ำนะน้ำก็ต้องใส่ใจกับลูกค้า
ใช่
ต้องรู้ว่าลูกค้าต้องการอะไรนะเอ่อลูกค้าสอบถามอะไรมาต้องโต้ตอบได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไฟแนนซ์ต้องทำให้ได้นะ
ค่ะ
ต้องต้องรู้ว่าจุดหลักของลูกค้าต้องการอะไร รุ่นไหนแบบไหน
ค่ะ ค่ะ
ต้องอ่านลูกค้าให้ออก
ค่ะ เดี๋ยวหนูจะไปทำการบ้านค่ะ
ใช่ มาสามคนพ่อแม่ลูก
ค่ะ
สามีภรรยาจับจุดให้ถูกว่าคนไหนใหญ่คนไหนมีเงินเราพุ่งเป้าไปที่คนนั้นใช
ค่ะ อืมต้องดูว่าคนไหนเป็นคนจ่ายใช่ไหมโอ่้
ไม่ไม่ใช่ว่า
ค่ะ
มั่วซั่วไปหมดสามคน